ถึงสนามบินเตโชกัมพูชาแล้วนะครับ ดูสิ เงียบกริบเลย
It's like a ghost town, bro.
ไม่มีคนเลยได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนขนลุกอะ
នេះមនុស្សជនបរទេសណែនតានតាប់ទាំងអស់ពូនេះក៏ជនបរទេសនេះ <laughs> អើយហើយក៏មនុស្សមកពីណាច្រើនយ៉ាងនេះលោកអឺច្រើនណាស់លោកអើយ
มีสาวเขมรคนหนึ่ง เขาไม่พอใจ ที่หนุ่มฝรั่งและหนุ่มไทย ไปถ่าย สนามบินเตโช แล้วผลปรากฏว่า สนามบินเตโช เงียบเหงาเหมือนป่าช้า สาวเขมรคนนี้เขาเลยแค้นครับ แค้นมากครับ แค้นที่ หนุ่มฝรั่งกับหนุ่มไทยคนนี้ ไปทำให้ ประเทศเขมรขายหน้านะครับ เขาแค้นมากครับ และเขาก็ จะกลับมาแก้แค้น หนุ่มฝรั่งกับหนุ่มไทย ด้วยการที่มาถ่ายคลิปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เขาก็มั่นใจว่า ประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้ ไม่มีงานเทศกาล ไม่มีกิจกรรมอะไรต่างๆนานา เขาก็เลยคิดว่า มันคงไม่มีนักท่องเที่ยวหรอก คงจะเงียบเหงา เหมือนสุสานหรือว่าป่าช้าเหมือนกับสนามบินเตโชในปัจจุบัน แต่ผลปรากฏว่าพอเธอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แต่มีนักท่องเที่ยวครับ นะ มันทำให้เธอถึงกับอึ้งโอ้โหนี่ทำไมมันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้ นะครับ เธอถึงกับไปไม่เป็นเลยครับทุกคน นะ เพราะเธอไม่รู้ว่าเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับ หรือนักท่องเที่ยวประเทศไทยนี่ปีหนึ่งนะครับ มาเที่ยว เป็นแสนๆนะ แต่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศเขมร เดือนหนึ่งนะครับ เข้าไม่ถึงร้อยคน ซึ่งเธอก็คิดว่า สนามบินสุวรรณภูมินี้ มันก็คงเหมือนกับเขมรนั่นแหละ ถ้าจะมีบ้างก็น่าจะเป็นเทศกาลวันลอยกระทงนะครับวันปีใหม่ เธอคิดว่าอย่างนั้น แต่เธอมาเห็นจริงๆแล้ว เธอถึงกับอึ้งนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวนะครับ สนามบินนะครับสุวรรณภูมิ ชาวต่างชาตินี่มาวันหนึ่งหลายพันคนนะครับ ประเทศไทยไม่เคยขาดแคลนนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเข้าออกประเทศไทยเป็นว่าเล่น เพราะประเทศไทยนะครับ ขึ้นชื่อลือนามนะครับเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวชอบมากที่สุดในเขตอาเซียนนะครับ ประเทศไทยนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวเยอะที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆของโลกนะ นักท่องเที่ยวนี่ครับโซนยุโรปนี่ชอบมากเลยนะครับ มาเที่ยวทะเลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องทะเลกับทะเลกัมพูชานี่มันคนละแบบกันเลยนะครับ ทะเลกัมพูชานะครับสกปรกนะครับ นะหาดทรายนะครับมีแต่ขยงขยะ มีแต่สิ่งของที่สกปรกเพราะว่าไม่มีการดูแลจัดสรรเหมือนประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยนะครับหน่วยงานรัฐนะครับ เอกชนหรือว่าประชาชนคนไทย คือเอาง่ายๆนะครับนะไม่ต้องมีหน่วยงานก็ได้ประเทศไทยนี่เพราะว่าปัจจุบันนี้คนไทยเขามีการดูแลความสะอาดดีมากเลยนะครับนะแม้แต่ขวดอะไรต่างๆนานานี่สังเกตดูเลยครับ เดินเข้าสวนสาธารณะหรือว่าเข้าห้างใหญ่ๆนี่คนไทยเขาจะไม่กินแล้วทิ้งครับนะเพราะอะไรครับ เพราะประเทศเขาพัฒนาแล้วนะครับคนไทยนะครับ การพัฒนาการคิดการอ่านความสะอาดนี่ต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับในเขตอาเซียนปัจจุบันนี้น่าจะไม่มีประเทศไหนที่สู้ประเทศไทยได้แล้วเรื่องความสะอาดเพราะฉะนั้นสาวคนนี้เธอถึงกับอึ้งเลยเฮ้ยทำไมนักท่องเที่ยวมันเยอะกว่าสนามบินเตโชไม่เป็นอย่างที่เธอคิดไม่เป็นอย่างที่เธอหวังนะครับเธอถึงกับอึ้งเลยนะคิดว่าจะได้คลิปไปอวดชาวเขมรคิดว่าจะได้คลิปมาประจานประเทศไทยแต่ผลปรากฏว่าเธอจะถ่ายคลิปตรงไหนจะถ่ายมุมไหนมันก็มีแต่นักท่องเที่ยวที่เดินอย่างคับคั่งและเต็มสนามบินไปหมดเลยนะครับอย่าลืมนะครับสนามบินประเทศไทยเนี่ยนะสนามบินลงเครื่องบินสัญจรเยอะที่สุดอันดับสองของโลกนะถ้าที่ผมจำข้อมูลผิดผมต้องขอโทษด้วยก็ประมาณนั้นนะประมาณอันดับสองเลยนะเครื่องบินที่มาใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยนี่เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปค้นดูนะครับ Google มีให้ทุกอย่างนะครับคนเขมรนี่ ควรไปศึกษา Google เยอะๆควรไปศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประเทศไทยเยอะๆก่อนที่จะมาโจมตีหรืออย่างนี้แหละครับทุกคนนะจะเข้ามาถ่ายจะเข้ามาทำให้ประเทศเขาขายหน้า แต่ผลปรากฏว่าตัวเองไม่มีความรู้นะครับ ไม่มีการศึกษาก็เหมือนคนเขมรทั่วไปแหละเนาะ คือด่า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 แบบเออเอาสะใจนะครับนะปิดหูปิดตาด่าประเทศไทยนะครับประจานไปนะครับ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ นะ แต่คนที่รู้ เขาก็ไม่สนใจอย่างเช่นพวกอินฟูนี่รู้ครับนะอินฟูที่พูดเก่งๆนี่เคยเข้ามา ทำมาค้าขายประเทศไทยหมดแหละมีเงินมีทองทุกวันนี้ก็เพราะประเทศไทยเพียงแต่เขาแค่ เนรคุณผืนแผ่นดินไทยเฉยๆนะ แต่ชีวิตเขาก็ไม่เจริญหรอกครับ นะผมเห็นหลายคนแล้ว ชีวิตเริ่ม ถอยหลังเพราะว่าการพูดอะไรนะครับปกติจะมีแต่ เอฟ ซี ไทย support ซื้อครีมซื้อของใช้ต่างๆนานาแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับนะ อย่างคนลาวนะครับผมจะยกตัวอย่างมาให้หนึ่งเคส พี่วินพาร์ทครับ นะ เป็นคนนิสัยดีมาก support ประเทศไทยนะครับคนไทยรักคนไทยหลง ไลฟ์สดในแอป TikTok วันหนึ่งนี่คนดูเป็นแสนๆนี่คือนิสัยของคนไทยนะครับขอเพียงแค่เรานะครับ ไม่เนรคุณนะครับ นะมีความรับผิดชอบนะครับเป็นคนดีต่อสังคมนะครับ ชาวไทยไม่เคยทอดทิ้งไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหน พลเมืองไหนประเทศไหนนะครับ ความสำนึกนะครับแผ่นดินนะครับถึงจะไม่ใช่แผ่นดินเราเกิด แต่เขาให้ข้าวให้น้ำ ให้ชีวิตใหม่ ให้สิ่งดีๆกับเรานะครับ เราไม่ควรเนรคุณ เพราะฉะนั้นคนเขมรนะครับถ้าคิดจะเข้ามาทำอะไรขายหน้านะครับคิดว่าจะมาขายประเทศไทยไม่ได้ครับเนาะ ทำไม่ได้ครับ ประเทศไทยนะครับเขามีเพียบพร้อมทุกอย่าง นะ ประเทศไทยนะครับ คือประเทศที่นักท่องเที่ยวอยากเข้ามาชมอยากเข้ามาดูนะครับ แผ่นดินไทยนะครับเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ นะ คนไหนที่ได้เข้ามาเห็นได้เข้ามาดูถือว่าเป็นบุญวาสนา ทุกคนนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยนี่ถึงกับไม่มีใครไม่ตกใจนะ อ่า ตกใจทุกคนครับเพราะประเทศไทยมันอลังการงานสร้างนะครับ ถนนหนทางทุกสิ่งสิ่งแวดล้อมมันอำนวยความสะดวกมันเป็นเหมือนแบบ เหมือนเราทะลุมิติเข้ามาอีกโลกหนึ่งอะนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปเที่ยวพม่าไปเที่ยวเขมรดูครับนะ ไปเที่ยวลาวดูก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้แบบบ่าวพรก็ไม่ได้แบบว่าดูถูกประเทศตัวเองก็พูดถึงความแตกต่างกันครับมันแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับ นะเอาเฉพาะถนนเลยนะถนนที่ไทยนี่นะในเขตอาเซียนนี่ ถ้าตัวท็อปๆนี่มาเลอะไรไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับ นะ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับพูดความจริงนะครับบางคนเลประเทศไทยได้กี่บาทกี่ตังค์นะอย่างเช่นมนุษย์ ถ้ำมาพูดโอ้โหนะ ไม่ต้องพูดว่าเลหรอกครับ คนลาวทุกวันนี้ไม่รู้กี่แสนคนนะครับ ลืมตาอ้าปากได้เพราะประเทศไทยพ่อแม่สะดวกสบายมีกินมีใช้เพราะประเทศไทยนั่นแหละ นะครับ เราต้องอยู่กับปัจจุบันเราอย่ามาหลอกตัวเอง อย่ามาหลอกคนอื่นเพราะผลสุดท้ายความจริงมันก็คือความจริงนะครับนี่ใช่ไหมทุกคนนะ สาวคนนี้ครับนะ ตะลึงครับไปไม่เป็นนะครับตาโตเลยครับ เพราะมันคือความจริง นี่แหละความจริงนะครับเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ความจริงก็คือความจริงครับ เพราะประเทศไทยเขา อุดมสมบูรณ์และพัฒนา ไปไกลเกินกว่าที่ประเทศเพื่อนบ้านจะตามทันแล้ว